พี่น้องคะบัวหิมะ ขุดไว้ตั้งแต่โดนแล้ว เอาหนอก็มีบัดทีนี้เอาสิมาปอกให้เบิ่งเด้อ ปาดติโถ เออมันก็สิบ่แซ่บซะหรือบัดทีนี้เอามาปอก ปอกแบบนี้ล่ะค่ะ โอ้ยหอม หอมอ่อนๆเนาะค่ะเนาะเบิ่งดูค่ะ เออ ปอกบางๆเนาะค่ะเนาะเสียดายมัน ของแพง ปลูกเองค่ะปลูกเองในสวนนี่ล่ะ ที่น่ากะ สิปลูกอีกอยู่ปีนี้นะ เพราะว่ามีอัน ต้นกาแล้วเนาะนะคะน้องเพิ่นเอามาให้ สาวพิกุลเอามาให้ เห็นเพิ่นปลูกแล้วโอ้ยสะอ่อนหลาย ก็เลยลองปลูกแต่ก็ได้ผลอยู่ค่ะ หากบ่ได้ผลเต็มที่เพราะว่าปลูกผิดวิธี เอาอันนี้มันคือหนาแท้ปลูกผิดวิธีอย่างว่าติ เพิ่นให้ปลูกคือจังเฮาปลูกมันสำปะหลังน่ะที่น่าผัดไปขุดเลิกโพด เลิกแล้วก็เอาหัวเพิ่นไปไว้เลิกโพดเพิ่นก็เลยอั่น แทงหากลงได้บ่เต็มที่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าดินมันแก่นปลูกผิดค่ะปลูกผิด บัดทีนี้ก็สิมาปลูกใหม่ปีนี้ก็สิปลูกแบบ ให้ดีกว่าเก่าดีกว่าปีที่แล้ว ก็สิได้ผลเต็มที่ ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ปลูกบ่ทันได้ดอกจ้ะ ก็สิมาอั่น เบิ่งว่า สิเริ่มต้นได้ตอนใดก็สิเป็นเดือนหน้าพู้นล่ะจั่งค่อยสิเอาหน่อเขาใส่อั่น กระถาง บางคนเพิ่นก็เอาลงแล้ว เอาลงตะเวนก็ได้กินหัวไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เด้อค่ะเด้อนี่ นี่บ่มีแมงจักหน่อย อันนี้รุ่นนี้บัวหิมะสีขาวเด้อค่ะเด้อ อ่ะบัดทีนี้มาเบิ่งว่าล้างออกแล้วสิเป็นจั่งใด อ่ะทีนี้สิมาล้าง สิกินให้เบิ่งเด้อ อืม คือสิเป็นตาแซ่บแท้บัดทีนี้ หัวงามงาม หัวงามงาม อ่ะ มาเบิ่งเด้อ สิเป็นจั่งใด หัก พุ่นน่ะ อืม อืม หวานคัก หวานหวาน พอหัวมันเหี่ยวแล้วนะ อืม อืม สุดยอดสุดยอด หามาปลูกกันเด้อค่ะเด้อ อืม อืม แซ่บค่ะ หวานจ้วงจ้วง เท่านี้นะคะเด้อบัวหิมะปลูกเองค่ะ